มึงเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไหลเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
ซูซูกิจัดหนักจัดเต็มส่งท้ายปีกับ SUZUKI Triple Bonus Deal สุดพิเศษให้สูงสุดถึง สาม ต่อสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน พนักงานเงินเดือน ข้าราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเท่านั้นครับ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศครับ Marshmallow Beach Front หาดพลาจังหวัดระยอง บ้านพักริมชายหาดเพียง สอง ชั่วโมงจากกรุงเทพ พร้อมระเบียงนั่งชิลดูบอลที่เหมือนได้อยู่กลางทะเลจริงๆ เริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อย บาท พักได้ สิบ คน เสริมรวมได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้า คน จองที่พัก Marshmallow Beach Front ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนทีมจากเดนมาร์กคืนนี้ตีสองตรงนะครับ การเข้ารอบน็อกเอาท์ของทีมอยู่ที่เกมนัดนี้นะครับ ถ้าแพ้หรือว่าเสมอเนี่ยต้องยอมรับว่าเสี่ยงต่อการตกรอบมากๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไม่มีคะแนนเลยนะครับส่วนสภาพทีมครับเกมนัดนี้พี่ใหญ่คาเซมิโร่ยังติดโทษแบนนะครับแม้ว่าจะกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วก็ตามก็ยืนยันนะครับว่าคาเซมิโร่โดนโทษแบนแค่เกมเดียวนะครับเพราะว่านัดก่อนกับกาตาซารายเนี่ยโดนเหลืองสองใบกลายเป็นใบแดงนะครับขณะที่แซคิโอเรกิลอนเองนะครับก็กลับมาซ้อมได้แล้วนะครับเอริกเทนฮากและทีมโค้ชเนี่ยก็ต้องประเมินความฟิตของแซคิโอเรกิลอนกันอีกครั้งหนึ่งส่วนคอบบี้ไมนูนะครับก็ซ้อมได้เต็มที่กับทีมชุดใหญ่แล้วมีลุ้นลงเป็นตัวสำรองเป็นอย่างน้อยในเกมคืนนี้นะครับขณะที่อีกรายที่ผู้สื่อข่าวเสริมข้อมูลมาให้ก็คือเตเรลมาเลเซียที่เจ็บไปตั้งแต่ก่อนปรีซีซั่นตอนนี้กลับมาซ้อมกับลูกฟุตบอลได้แล้วครับผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามของยูไนเต็ดนะครับยึดตามที่เทนฮากจะเลือกนะครับผู้รักษาประตูเองแม้ว่าแฟนๆบางส่วนยังอยากจะให้โอกาสอัลไทไบดีลงเฝ้าเสาแต่ว่านี่เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วครับฉะนั้นอันเดรโอนาน่าน่าจะถูกเลือกให้ลงสนามนะครับเกมรับแบ็คขวานะครับดิโอโกดาโลครับคู่เซนเตอร์แฮร์รี่แม็กควายที่กำลังฟอร์มดีน่าจะได้ลงนะครับส่วนจะจับคู่กับใครก็อยู่ที่ความฟิตของตัวนักเตะแล้วครับจอห์นนี่อีแวนส์ครับมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่แฮมสตริงนะครับในช่วงท้ายเกมพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดถ้าอีแวนส์เล่นไม่ได้ก็น่าจะเป็นราฟาเอลวารานะครับส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยก็อยู่ที่ว่าแซคิโอเรกิลอนจะกลับมาลงสนามได้หรือเปล่าถ้าสมมติว่าเรกิลอนลงไม่ได้ก็จะเป็นวิกตอร์ลินเดเลฟลงสนามเหมือนเดิมนะครับแผงมิดฟิลด์ครับโซเฟียนอัมราบัตยืนคุมจังหวะคอยเล่นเกมรับเป็นหลักแน่นอนนะครับส่วนอีกคนเนี่ยเทนฮากต้องเลือกครับว่าจะใช้ตัวคุมบอลอย่างคริสเตียนเอริกเซนตัวลำเลียงบอลขึ้นหน้าอย่างเมสันเมาส์หรือว่าตัวสอดขึ้นหน้าเพื่อไปลุ้นทำประตูอย่างสกอตแม็กทูมิเน่ครับแต่ถ้าจะใช้แม็กทูมิเน่เนี่ยก็จะ ขึ้นบอลจากหลังไปกลางหรือว่ากลางไปหน้ายากหน่อยนะครับ ส่วนกลางรุกก็จะเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ ด้านบน สาม ตัวขวาเป็นแอนโทนีซ้ายเป็นมาคัส แรชฟอร์ด และหน้าเป้าก็จะเป็นรัสมุส ฮอยลุนเหมือนเช่นเดิมครับ ประเด็นที่น่าสนใจในการแถลงข่าวเมื่อคืนนะครับ คือช่วงที่เอริกเทนฮากพูดถึงฮอยลุนที่อาจจะเครื่องติดช้าหน่อยในพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็ยังทำประตูไม่ได้เทนฮากบอกว่าน่าเห็นใจฮอยลุนเหมือนกันนะครับที่ไม่ได้ pre-season แล้วก็ช่วงออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ไม่ได้ลงสนามนะครับฮอยลุนจะต้องปรับจูนให้เข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมครับแล้วก็เลือกช็อตการเล่นตัดสินใจให้ถูกต้องกว่านี้ในจังหวะสุดท้าย ซึ่งในแชมเปี้ยนส์ลีกเองนะครับฮอยลุนก็ทำได้ดีแล้วล่ะครับกับ สาม ประตูที่ทำได้ในรายการนี้ก็คือ สอง ลูกกับเกมพบกาลาตาซาราย แล้วก็อีก หนึ่ง ลูกกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเทนฮากทิ้งท้ายนะครับว่าจุดเด่นของฮอยลุนที่ทำได้ดีมาตลอดคือเรื่องของการหาพื้นที่จบสกอร์ในกรอบเขตโทษ ซึ่งเทนฮากก็เชื่อนะครับว่าถ้าฮอยลุนรักษามาตรฐานตรงนี้เอาไว้ เขาจะทำประตูให้กับทีมได้มากขึ้นอย่างแน่นอนครับ ทิ้งท้ายที่รายงานของมาร์ค ออกเดนนะครับจาก อี เอส พี เอ็น ครับความแม่นยำในการรายงานข่าวเนี่ยอาจจะสู้ร็อบดอสัน tier สองจากสื่อเดียวกันไม่ได้ แต่ก็อาจจะต้องลองฟังเพื่อจับประเด็นกันก่อนก็แล้วกันล่ะครับ เรื่องสำคัญที่ผู้สื่อข่าวรายงานมาก็คือ การกำลังจะซื้อหุ้นสโมสร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเซอร์จิมเรดคลิฟเพื่อที่จะเข้ามาดูแลด้านกีฬาเป็นหลักเนี่ยนะครับ สิ่งที่ทีมงานของเซอร์จิมคือเซอร์เดฟ เบรลสฟอร์ด แล้วก็ร็อบเนวินจะทำก็คือการเข้ามาตรวจสอบประวัติการซื้อขายนักเตะตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมา เพื่อชี้ปัญหาว่าที่ผ่านมาเนี่ยทีมใช้เงินกับการซื้อนักเตะไปถูกต้องไหม บางดีลเนี่ยจ่ายเงินไปเสียเปล่า บางดีลเนี่ยไปบรรลุข้อตกลงมาด้วยค่าตัวที่แพงเกินไป เพราะเวลานี้ครับทีมเนี่ยต้องซื้อตัวให้เข้าเป้ามากขึ้น และต้องใช้เงินด้วยข้อจำกัดตามกฎ เอฟ เอฟ พี หรือว่า Financial Fair Play ครับสิ่งที่เซอร์จิมแล้วก็ทีมงานต้องการก็คือการเดินเกมให้ฉลาดมากขึ้นในตลาดซื้อขายนักเตะครับ ซึ่งนั่นก็หมายถึงการต้องพยายามขายนักเตะออกให้ได้ราคามากขึ้นด้วย ซึ่งทีมงานของเซอร์จิมเนี่ยสนใจพอลมิเชลนะครับผอกีฬามือทอง อดีตหัวหน้าแมวมองของเซาท์แฮมป์ตันสเปอร์แล้วก็ไลป์ซิกจริงนะครับ แต่ก็ยังไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายจากผู้บริหารว่าจะเพิ่มบุคลากรฟากหลังบ้านมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือไม่นะครับแต่ว่าเป้าหมายของพวกเขาคือการทำให้ยูไนเต็ดกลับมาเป็นผู้ชนะในสนามแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งนี้ครับสุดท้ายก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าถ้าคุณจะชนะในสนามเนี่ยนอกสนามแล้วก็หลังบ้าน คุณก็จะต้องเอาคนที่เก่งมาทำก่อนเท่านั้นเองแหละครับ ฉะนั้นว่ากันตามตรงนะครับ การปรับหลังบ้านครั้งใหญ่เป็นสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องทำครับ แม้ว่าเข้าใจว่าทีมเนี่ยอาจจะเอาเกลเซอร์ออกไปไม่ได้ในเวลานี้นะครับ แต่ถ้าเติมบุคลากรด้านฟุตบอลมาเพิ่มแล้วก็มีเซอร์จิมซึ่งเอาคนฟุตบอลบริหารจริงๆ อย่างน้อย มันก็น่าจะทำให้โครงสร้างนักกีฬาเนี่ยมันดีกว่าเดิมครับ และก็น่าจะทำให้ทิศทางในการบริหารงานเดินดีลนักเตะ และการวางโครงสร้างเพื่อสนับสนุนการทำงานของโค้ชเนี่ยมันดีขึ้นนั่นเองแหละครับ ท่านใดที่สนใจแลกเปลี่ยนประเด็นไหนนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายฝากเอาไว้เช่นเดิมนะครับ ท่านใดที่อยากจะสนับสนุนดูบอลกับแนทนะครับในหลากหลายรายการนะครับ ลงโฆษณากับทางช่องนะครับ ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ talk to net นะครับตามที่อยู่ด้านล่างหรือว่า inbox มาที่เพจ Facebook ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ฝากขอบคุณนะครับแฟนช่องแฟนเพจที่ตามกันมาโดยตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์คลิปนี้นะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็รับชมคลิปจนจบนะครับ ทั้งหมดเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานมากๆเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายกับกิจกรรมของ Main Stand นะครับ กับ Footballista on Stage ครั้งที่ สาม นะครับ ไปเจอกันกับทอล์กโชว์ของพยัคฆ์ดอยแดง ชุแมนซิตี้นะครับ แล้วก็ดูบอลกับแนทเองก็จะไปร่วมแจมด้วย ท่านไหนสนใจที่จะไปพูดคุยกันในเรื่องของฟุตบอลนะครับ แล้วก็ไปเจอกับเพื่อนๆแฟนผีด้วยกันก็สามารถที่จะไปกด สั่งจองบัตรครับ ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดใดๆ ก็มีทีมงานของ Main Stand รอตอบอยู่นะครับ ยังไงฝากด้วยกิจกรรมของ Main Stand อย่าง Footballista on Stage ครั้งที่ สาม นะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณเมล็ดฟักทองตรามือ ซูซูกิ และ Marshmallow Beach Front